สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาพระเครื่องคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะครับออกวัดอาวุธเป็นพระพุทโธน้อยพิมพ์กลางเนื้อปูนเสกรุ่นแรกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับพระเครื่องที่ผมนำมารีวิวนะครับมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้าคุณแม่บุญเรือนนะครับพิมพ์กลางเนื้อปูนเสกนะผมจะดูนะครับบริเวณตรงหน้าแข้งองค์พระนะครับผมบริเวณตรงนี้จะขึ้นเส้นลวดนะครับยาวขึ้นมานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงหน้าแข้งองค์พระนะครับผมบริเวณตรงกลางเนี่ยจะขึ้นเส้นลวดนะครับผมบนพื้นหน้าแข้งนะครับขึ้นเส้นลวดนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงนะครับต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันบริเวณนะครับผมตรงพื้นเส้นลวดจีวรนะครับผมจะมีเส้นลวดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงกลางนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมานะครับเป็นเส้นลวดบางๆนะครับขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงขาท่านนะครับผมมุมตรงกลางนะครับด้านบนนะบริเวณตรงนี้นะครับเส้นลวดขาเนี่ยจะเป็นเส้นลวดนะครับบางนะครับคมนูนขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดขานะครับมุมด้านบนนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดนะครับนูนคมขึ้นมานะครับเส้นลวดขาเนี่ยก็จะเป็นเส้นเล็กลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงฐานนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมมุมล่างนะจะมีเส้นลวดนะครับผมตรงขอบฐานนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงขอบฐานนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดนะครับนูนขึ้นมานะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นเส้นลวดโดดเด่นขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะครับเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงข้อศอกนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงข้อศอกท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นตำหนิในแม่พิมพ์เบื้องต้นในความเข้าใจของผมเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะพื้นผิวองค์พระกันบริเวณนะครับพื้นผิวองค์พระนะครับผมเนื้อปูนเสกเนี่ยลักษณะพื้นผิวเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วบริเวณนะครับใบหน้าท่านเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับพิมพ์กลางเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระนะบริเวณลำตัวองค์พระนะครับจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะครับผมผิวเนื้อปูนเสกนะครับผมก็จะเป็นผิวชมพูลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จะมีก้อนลักษณะมวลสารลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมบริเวณด้านหน้านะถ้าไม่ชัดยังไงนะครับผมต้องขออภัยนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับด้านหลังกันบริเวณนะครับผมจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมจะมีเส้นลวดแตกเป็นแฉกนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับอักขระมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับแตกเป็นแฉกลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาเบื้องต้นของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระมุมตรงกลางนะครับผมในร่องน้ำนะครับตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับคมนะครับเป็นแนวนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงอักขระนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมในร่องน้ำนะครับจะมีเส้นลวดนะครับเป็นแนวนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันบริเวณนะครับผมตรงอักขระนะครับผมมุมด้านบนนะครับตรงหัวอักขระเนี่ยจะมีขีดนะครับเป็นแนวนอนนะครับผมเป็นเส้นลวดคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณอักขระนะครับผมมุมด้านบนนะครับผมตรงหัวอักขระตรงนี้นะครับผมเห็นไหมจะมีขีดนะครับผมเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแนวเฉียงอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงพื้นเส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นแตกเฉียงนะครับผมเป็นเส้นลวดนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นอักขระนะครับมุมด้านบนนะครับผมจะมีเส้นลวดขนแมวบางๆนะครับถ้าพระสวยๆเนี่ยจะขึ้นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงอักขระนะครับผมมุมด้านบนนะครับผมตรงพื้นอักขระบริเวณตรงนี้ถ้าพระสวยๆนะครับผมจะขึ้นเส้นลวดนะครับบางนะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะพื้นผิวองค์พระกันบริเวณพื้นผิวองค์พระนะครับผมก็จะเรียบตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมเนื้อปูนเสกนะครับก็จะเป็นสีชมพูลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จะมีมวลสารขาวๆลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วบริเวณตรงอักขระนะครับผมก็จะเป็นร่องน้ำลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับในความเข้าใจของผมด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมอักขระบริเวณตรงกลางนะครับผมลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับพื้นผิวองค์พระเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมบริเวณมุมด้านล่างนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมด้านข้างนะครับมุมตรงกลางนะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างนะครับบังคับนะครับผมเป็นบังคับพิมพ์ลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมตรงมุมด้านล่างฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมนะครับด้านข้างมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมในความเข้าใจของผมนะด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างบังคับพิมพ์ลักษณะแบบนี้นะครับผมอาจจะมีรอยนะครับผมขนแมวนะครับเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะมีตัวตัดนะครับผมลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงด้านล่างนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดองค์พระนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดองค์พระนะครับผมลักษณะนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะพระเครื่องที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นเลยนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับมุมล่างนะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ